สวัสดีค่ะ เราพามาเที่ยวค่ะ ที่นี่คือเมืองเฮอร์คิวลิส เป็นแหล่งน้ำพุร้อนของเขานะคะ เป็นเมืองที่มีน้ำพุร้อนรักษาโรคที่เกี่ยวกับกระดูก พวกโรคเกาต์ โรคปวดข้อ ตอนนี้เราจะนั่งรถไปดูบรรยากาศรอบๆเมืองที่นี่ส่วนมากก็จะเป็นเขา และก็จะมีของขายทั่วๆไปค่ะ รถที่จะพาเรานั่งดูเมืองนี้ก็อยู่ที่ราคาคนโต 15 รอนค่ะ ถ้าเป็นเงินไทยก็น่าจะ 1 รอนเท่ากับ 8 บาทไทยประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นที่โรมาเนียจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ หรือว่าเที่ยวไปกับธรรมชาติตามแหล่งต่างๆ จะไม่เหมือนบ้านเราที่มีผับบาร์เยอะๆ เหมือนภูเก็ตหรือพัทยาจะไม่ใช่เชิงแนวนั้น ก็จะเป็นเที่ยวตามน้ำพุร้อนตามแหล่งธรรมชาติต่างๆ ตามเขา จะประมาณนี้ค่ะ เรื่องค่าใช้จ่ายทั่วๆไป ก็ถือว่าแพงอยู่ถ้าเทียบกับไทย แต่ถ้าเทียบกับโซนยุโรป ก็ราคาหรือค่าใช้จ่ายต่างๆ อาจจะถูกกว่าหลายๆประเทศในแถบยุโรป ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะเที่ยวตามสถานที่ที่เป็นแหล่งน้ำพุ หรือว่าเที่ยวตามภูเขาที่เป็นสถานที่พักให้นักท่องเที่ยว แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวหรือหน้าหิมะ ก็จะเป็นการเล่นสกี หรือว่าไปพักผ่อนกันที่อยู่บนเขาสูงๆ ดูหิมะ ดูบรรยากาศ ที่โรมาเนีย หน้าร้อนก็จะประมาณ 4 เดือน แล้วแต่ภาคค่ะ บางภาคก็จะหน้าหนาวเยอะ คือหมายถึงว่าอากาศมันจะหนาวได้ไวกว่าบางภาค บางภาคก็จะอุ่นนานกว่า เหมือนบูคาเรสต์ก็จะไม่ค่อยหนาวเหมือนภาคที่อยู่ภาคเหนือหรือว่า บางที่ที่ติดภูเขาเยอะๆ ก็จะหนาวไว เหมือน ของที่เรามานี่ก็จะเป็น ภาคตะวันตก ภาคตะวันตก น่าจะประมาณนี้ค่ะ ถ้าจำไม่ผิด ก็นี่แหละค่ะ เราก็ จะ ดูธรรมชาติแบบนี้ไป เมืองที่เราไปเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่อยู่ตรงเหมือนระหว่างเขาล้อมรอบค่ะ ก็จะเป็นแหล่งน้ำพุ น้ำพุ ร้อนที่รักษาโรคกระดูกโดยเฉพาะ เขาบอกว่าน่าจะเป็นแหล่งที่ เป็น ที่รักษาเรื่องกระดูกได้ดีที่สุดในโรมาเนีย เพราะน้ำพุที่อื่นก็มีหลายที่เหมือนกัน แต่ว่า จะ แตกต่างกันไปในแต่ละสรรพคุณ ของน้ำพุแต่ละที่ เพราะว่ามัน เป็นน้ำพุ ที่ขึ้นมาจากภูเขาไฟอะค่ะ สีของน้ำพุ สีของน้ำแร่ก็จะเป็นสีดำ แล้วก็จะมี ถ้าเป็นก้นสระก็ยังมีตะกอนสีดำๆที่เป็นเหมือน เถ้าจาก ที่มันขึ้นมากับน้ำนะคะ ก็จะเป็นสีดำ จะเป็น เด่นเรื่องการรักษาโรค กระดูกต่างๆ ถ้าเป็นเมืองนี้นะคะ เพราะว่าเราไปหลายที่แล้ว แต่ว่าที่อื่นๆ ก็จะรู้สึกว่า คุณสมบัติ คุณภาพของน้ำที่รักษาโรคน่ะ จะไม่เหมือนที่นี่ ที่นี่เรารู้สึกว่ามันดีมาก เหมือนมัน ช่วยในเรื่องกระดูกได้ดีกว่าที่อื่นๆ ถ้า เป็นเรื่องพวกเกาต์เรื่องกระดูกเปราะ หรือเรื่องการ ปวดเมื่อยที่อยู่ในระดับ ลึกๆลงไปค่ะ ตัวนี้ช่วยได้ ถ้ามาแช่วันแรกๆเนี่ยจะรู้สึกว่า ร่างกายอ่อนเพลียมาก แล้วก็รู้สึก ง่วงนอนหลังจากที่ไปแช่แล้ว ง่วงนอนแล้วก็เพลีย วันถัดมาก็จะเริ่มดีขึ้น แล้ววันถัดมาก็จะเริ่มปกติขึ้น แต่น้ำแร่ ที่เข้าไปอยู่ในร่างกายเราเนี่ย มันสามารถอยู่ได้เป็นเดือน สังเกตจากเวลาที่กลับมาจาก แหล่งน้ำแร่นี้แล้ว แล้ว เวลาเรา เหงื่อออกยังได้กลิ่นของ น้ำแร่ที่เราไปแช่มาทั้งที่มันผ่านมาแล้วเป็น 2-3 อาทิตย์ หรือว่าแม้แต่เสื้อผ้าเวลาเหงื่อเราออกเราจะได้กลิ่น ของ แหล่งน้ำแร่ที่มันออกมาตามเหงื่อหรือว่าติดอยู่กับเสื้อผ้าประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือข้อสังเกต ที่เห็นแตกต่างจากที่อื่นๆนะคะ โอเคเนาะก็เล่าสู่กันฟังค่ะว่าเนี่ยเมืองนี้นะคะถ้าใครอยู่โรมาเนียก็ อยากให้มาเที่ยวค่ะ ลองดูนะคะสวัสดีค่ะ